บุญผะเหวด วัดป่าหนองไผ่ศูนย์ เดี๋ยวนี้กำลังเตรียมเครื่องเสียงสิไปแห่ผะเหวด เชิญผะเหวดเข้าบ้านเข้าเมือง กำลังเตรียมการ ขึ้นของขึ้นรถขึ้นลาเตรียมเครื่องเสียงเครื่องแห่
ไปรอละไปต้นตรวจ ตามตา
พี่น้องกำลังเตรียมของ เพื่อสิไปเชิญผะเหวด รถเครื่องเสียงกำลังเตรียม แต่ว่าเล่นสดเนาะดนตรีสดเอา ลูกหลานของเฮาม่วน ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เตรียมเครื่องของขึ้นรถไว้แล้ว ตาลปัตรบาตรน้ำ พาผะเหวด พาที่สิไปแห่ผะเหวดเข้าเมือง หรือว่าพี่น้องมากหน้าหลายตา มาร่วมกันช่วยกันเฮ็ด ไปแล้วเด้อบ่ได้ไปนำเด้อสินั่งอยู่นี่เด้อ กันไปเขาเจ้าสิให้เป็นผู้เชิญว่าบ่ไปวะ เอาเชิญพระเวทพัทยากนะเชิญครับเชิญเข้าไปในบ้านก็ว่าเสร็จต้นเนาะปู่บ่ได้ว่ายากนี่เป็นบ่ สอยดาวของเฮากำลังม่วนสนุกสนาน ครับเป็นการได้เล่นกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเฮา อนุรักษ์วัฒนธรรม คนอีกฝ่ายหนึ่งกำลังเตรียมขบวนมากำลังสิแห่ กำลังสิไปเชิญพระเวทกัน ได้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะอนุโมทนาสาธุ ถือว่าม่วนกันบุญบ้านเฮา